สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกสำนักถอดรหัสสอบ และผู้รักความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษา หรือผู้ที่มีความสนใจในการเตรียมความพร้อมนะที่จะก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางผู้บริหารไม่ว่าทุกสังกัดนะทุกสังกัดครับทุกท่านครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของ EP4 ที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นความมั่นคงนะครับซึ่งเป็นนะอยู่ภายใต้ของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2580 นี่นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะซึ่งแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่หนึ่งนะครับเรื่องของความมั่นคงนะพ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็มีทั้งหมดด้วยกัน 23 ประเด็นนะ23 ประเด็น ผมก็ได้จัดทำคลิปทั้งหมดด้วยกัน 9 คลิปด้วยกันคลิปละประมาณ 40-50 นาทีนะครับ 40-50 นาทีที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการศึกษานะครับเพราะว่าถ้าพูดทั้ง 23 ประเด็นนะก็คงต้องใช้เวลานาน อันนี้ก็ยังใช้เวลาเกือบ 2 สัปดาห์เกือบครึ่งเดือนเลยนะเกือบครึ่งเดือนที่มาจู่โจมทางด้านแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินี้นะครับ เรามาทักทายนะมาทักทายกันด้วยกลศึกเลยนะมาทักทายกันด้วยกลศึกเลยเพื่อกระชับสมองก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในรายละเอียดของเนื้อหานะครับว่ากลศึกที่ 1 แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2580 นะครับฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประเด็นที่ 1 เรื่องความมั่นคงเป้าหมายการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติใดมากที่สุดก็ด้านความมั่นคงขอด้านความมั่นคงและความสามารถในการแข่งขันขอด้านความมั่นคงและด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมนะครับ จคงด้านความมั่นคง และด้านการสร้างการเติบโตคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จ ด้านความมั่นคงและด้านการปรับสมดุล และพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไม่ดูในส่วนลึกของเนื้อหานี่นะ ข้อนี้เราถือว่ายากเลยนะข้อนี้ถือว่ายาก เพราะความมั่นคงเนี่ยมันจะไปสอดคล้อง กับ ท่านอาจจะคิดว่ามันไปสอดคล้องกับทุกยุทธศาสตร์ชาติ ใน5ยุทธศาสตร์ชาติที่เหลือ นะ ความสอดคล้องนะมันมี แต่ว่าเขาได้จับ มาเข้าสู่ในประเด็นภายใต้แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินี้หรือเปล่า ก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับว่า ในส่วนของเนื้อหานะ ประเด็นที่1ความมั่นคงนั้นเขา กล่าวไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูองค์ประกอบนะครับเรามาดูองค์ประกอบก่อนนะครับส่วนที่1เป้าหมายการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติ2ประเด็นภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ส่วนที่2นะจะเป็นส่วนของแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินี่เป็นระดับประเด็นนะครับ เป้าหมายตัวชี้วัดแผนระดับประเด็น นี้ระดับแผนย่อยระดับประเด็นนี่เป็น อันนี้เป็น y2 นะครับ อันนี้เป็น y1 นะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับต้องแยกให้ออก อันนี้เป็น แผนระดับ C นะครับระดับ Z นะครับผมอ่านว่า Z บางคนก็อ่านว่า C ก็แล้วแต่ นะครับ เรามาดูแผนย่อยที่1นะครับการรักษาความสงบภายในประเทศ การป้องกันแก้ไขปัญหาผลกระทบต่อความมั่นคง การพัฒนาศักยภาพความพร้อมการเผชิญภัยคุกคามความมั่นคงของชาติการบูรณาการความร่วมมือความมั่นคงกับอาเซียนนานาชาติ และภาคธุรกิจที่ไม่ใช่ภาครัฐภาครัฐที่ไม่ใช่ ภาครัฐและไม่ใช่ภาครัฐนะครับ อันที่5นะครับแผนย่อยที่5การพัฒนากลไกการบริหารการมั่นคงแบบองค์รวม ทั้ง5แผนย่อยท่านคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆไหมถ้าผ่านในถ้าท่านอ่านในเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงจะคุ้นๆนะจะคุ้นๆนะ คุ้นไม่คุ้นเรามาเรียนรู้ด้วยกันเลยนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประเด็นนะ ความมั่นคง เป็นกลไกสำคัญที่จะนำไปสู่จุดหมายปลายทางในภาพรวมที่เป็นรูปธรรมชัดเจนตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงกำหนดภายใต้แนวคิด ความมั่นคงแบบองค์รวมนะครับ ซึ่งได้ขยายขอบเขตความมั่นคงของชาติให้ครอบคลุมเกี่ยวข้องกับมิติต่างๆ ทุกองค์ภาคยพนะครับ โดยเน้นการดำเนินการปัญหาเก่าหมดไปนะครับ ปัญหาใหม่ไม่เกิดนะ เอื้อ ต่อการบริหารประเทศยิ่งขึ้นรวมทั้งพัฒนาศักยภาพของหน่วยงานด้านความมั่นคงบูรณาการความร่วมมือ ทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศพัฒนากลไกการบริหารจัดการการขับเคลื่อน ด้านความมั่นคงของประเทศนะครับเอื้อต่อการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ชาติด้านอื่นๆนะเอื้อนะ ด้านอื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีความมั่นคงแล้วด้านอื่นก็เป๋หมดเลยนะ เหมือนตอนนี้พูดคุยกัน เรื่องของ เกี่ยวกับเขมรนะ ผมก็งงว่าคนไทยทำไม หูเบา คนหูเบา นะคนหูเบา เขาพูดมาคลิปเดียวสะเทือนกันทั้งประเทศเลย ไม่มีคนที่จะออกมาก็มีอยู่ แต่คนออกมาก็ถูกบูลลี่ มึงไม่รักชาติมึงออกมาพูด มันไม่ใช่ เราต้องดูข้อจริงเนี่ย เขาพูดเพื่ออะไร วัตถุประสงค์การพูดนี่แหละการสื่อสารนี่ก็อาจจะทำให้คนรู้เรื่อง บางคนพูดแล้วรู้เรื่อง บางคน พูดแล้ว ผ่านไปสัก เกือบชั่วโมงถึงจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูด บางคนใช้เวลาเป็นปีถึง เข้าใจความหมาย บางคน ใช้เวลาตลอดชีวิต ก็ยังไม่เข้าใจ เพราะผมเคยเจอ ท่านผู้บริหารระดับสูงท่านว่า ก็เคยคุยกันนั่งอ่านหนังสืออ่านท่าน อ่านจน ให้เห็นว่า ตรงไหนมันเป็นข้อสอบ โอ้ผมก็คิดในใจผมก็ไม่กล้าแย้งท่าน ตอนนั้น อ่านยังไงอ่านให้เห็นถึงข้อสอบ เชื่อไหมครับว่าคำคำนั้นมันอยู่ในหัวผม เพราะตอนนั้นก็ถือว่าท่านเป็นผอ.เขตที่อายุน้อยที่สุดในปี 52 53ในปี52 53 ผมใช้เวลาเกือบ10 ปี เกือบ10 ปีถึงรู้ความหมายของท่าน รู้ความหมายของท่าน ตอนผมมาเป็นรองเขต อ่านจนรู้ว่า ข้อสอบมันจะอยู่ตรงไหน แล้วข้อสอบอยู่ตรงไหนแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญ จะเดาคนที่มาออกข้อสอบถูกไหม นะ ผมก็ไม่ได้ เก่งกาจอะไรนะครับ เพียงแต่เป็นผู้รวบรวมที่รวบรวมมานี่เพราะเป็นการทวนให้ตัวเองนะ เป็นการทวนให้ตัวเอง เรามาดูต่อนะครับ ความมั่นคง มีความสอดคล้องสามารถสนับสนุน บรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาตินะ ด้านต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องปรับโทนนะครับนะ ปรับโทนด้านต่างๆ เพราะว่าด้านนี้เนี่ยมันมียุทธศาสตร์ชาติด้านเดียวนะครับ คือยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนะครับ มีด้านเดียวนะครับ มีด้านเดียว มีหนึ่งเดียว อันนี้เป็นแพทเทิร์นที่เขา เป็นต้องเขียนนะด้านความมั่นคงเรามาดูเป้าหมายนะเป้าหมายหนึ่งประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขสองบ้านเมืองมีความมั่นคงนะครับในทุกมิติทุกระดับสามกองทัพหน่วยงานด้านความมั่นคง ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม ภาคประชาชนมีความพร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาความมั่นคง สี่ประเทศไทยมีบทบาทด้านความมั่นคงเป็นที่ชื่นชมได้รับการยอมรับ ความโดยประชาคมระหว่างประเทศ 5. การบริหารจัดการความมั่นคงมีผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมอย่างมีประสิทธิภาพเรามาดูประเด็นภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง 4.1 การรักษาความสงบภายในประเทศ อันนี้ทวนให้ท่านอีกนิดหนึ่งนะครับทวนให้ท่านอีกนิดหนึ่งว่าเวลาเราอ่านในของตัวยุทธศาสตร์ชาติแล้วเนี่ยตัวยุทธศาสตร์ชาติแล้ว หมายเลขหนึ่งจะเป็นเรื่องของ ลำดับที่2เนี่ยครับ หัวข้อที่2จะเป็นเรื่องของ เป้าหมายนะครับ หัวข้อที่3จะเป็นเรื่องของ ตัวชี้วัดหัวข้อที่4จะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติถ้าขึ้นต้นด้วย4จะเป็นเรื่องของประเด็นภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 4.1 การรักษาความสงบภายในประเทศ การรักษาความสงบภายในประเทศมีอะไรบ้างครับการพัฒนาเสริมสร้าง ให้ทุกภาคส่วนมีความเข้มแข็งมีความพร้อมตระหนักเรื่องของความมั่นคงมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา 2. พัฒนาเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ 3. ทรงเป็นประมุขที่มีเสถียรภาพมีธรรมาธิบาลเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่า ส่วนตนนะครับ 4. พัฒนาและเสริมสร้างกลไกสามารถป้องกันขจัดสาเหตุของประเด็น ปัญหาความมั่นคงที่สำคัญ ประเด็นที่2คือการสร้างและการป้องกันที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง นะครับ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาความมั่นคง การติดตามเฝ้าระวังการสร้างความปลอดภัยการรักษาความมั่นคงผลประโยชน์ทางทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางบกทางทะเล อันนี้นะ สำคัญ เพราะว่าบางทีแล้ว เขาเอาตัวนี้ไปถามเป็นข้อคำถาม สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ใด นะ เห็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วอ๋อ รีบกาเลย เราดูตรง keyword ตรงนี้ด้วยนะครับ มันมีความมั่นคงออกมานะฮะ ประเด็นที่3เนี่ยเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของประเทศพร้อมเผชิญกับภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ การพัฒนาระบบงานข่าวกรองของชาติแบบบูรณาการ 2. การพัฒนาและผนึกกำลังอำนาจแห่งชาติกองทัพหน่วยงานความมั่นคงทั้งภาครัฐและภาคประชาชน 3. การพัฒนาระบบเตรียมความพร้อมแห่งชาติและบริหารจัดการภัยคุกคามให้มีต่อประสิทธิภาพ 4. การบูรณาการความร่วมมือด้านความมั่นคงกับอาเซียน ทำยังไงบ้างก็เสริมสร้างรักษาสมดุลยภาพสภาวะแวดล้อมระหว่างประเทศ การเสริมสร้างธำรง และรักษาสันติภาพความมั่นคงของภูมิภาคความร่วมมือกับนานาประเทศ 5. การพัฒนากลไกการจัดการ ความมั่นคงแบบองค์รวมทำไงบ้าง 1. พัฒนากลไกให้พร้อมสำหรับการติดตามเฝ้าระวัง แจ้งเตือนป้องกันและแก้ไขปัญหา 2. บริหารจัดการความมั่นคงเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศในมิติต่างๆ 3. การพัฒนากลไก องค์กรการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง เรามาดู5แผนย่อยในประเด็นที่1ด้านความมั่นคง มี5แผนย่อยนะครับ 1. ก็คือการรักษาความสงบภายในประเทศเพื่อสร้างความสงบให้เกิดขึ้นของประเทศบ้านเมืองเอื้อต่อการบริหารและพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายที่กำหนดนะครับ แผนย่อยนี้นะครับจะรองรับประเด็นภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงใน4ประเด็นได้แก่นะครับได้แก่ 1. การพัฒนาเสริมสร้าง ทุกภาคส่วนให้มีความเข้มแข็งนะครับ 2. การพัฒนาเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ 3. การพัฒนาและเสริมสร้างการเมืองและประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ 4. การพัฒนาเสริมสร้างกลไกที่สามารถป้องกันขจัดสาเหตุประเด็นปัญหาความมั่นคงที่สำคัญ ก็มีอยู่4แนวทางนะครับก็คือการสร้างความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน การสร้าง ความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ ภายใต้การปกครอง แห่งระบอบประชาธิปไตยมีสาธารณสุขเป็นประมุข 3. การพัฒนาการเมือง 4. การสร้างความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ นี้การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงนะครับก็คือเร่งรัดการดำเนินการแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่มี อยู่ปัจจุบันอย่างจริงจังให้หมดไปในที่สุดพร้อมทั้งพัฒนากลไกการเฝ้าระวังต่างๆนะครับ โดย ในแผนย่อยนี้นะครับจะรองรับประเด็นภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงใน4ประเด็นก็คือ 1. การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในปัจจุบัน 2. การติดตามเฝ้าระวังป้องกันแก้ไขปัญหาที่อาจอุบัติขึ้นใหม่นะครับ 3. การสร้างความปลอดภัยและสันติสุขอย่างถาวรในชายแดนใต้ 4. การรักษา ความมั่นคงผลประโยชน์ทางทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีทั้งหมดอยู่ 16 แนวทางนะครับในการดำเนินงานก็คือการป้องกันปัญหายาเสพติดนะครับการแก้ไขความมั่นคงทางไซเบอร์การป้องกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ มีแต่ประเด็น หนักๆทั้งนั้นเลยการบริหาร หลบหนีเข้าเมืองการป้องกันแก้ไขปัญหาก่อการร้ายการป้องกันสาธารณภัย การป้องกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติการเฝ้าระวังป้องกัน ประเด็นทางเศรษฐกิจที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง การป้องกัน และแก้ไขปัญหาความไม่สงบในชายแดนใต้ การรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรการรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติชายฝั่งชายแดนพื้นที่ชายแดนการรักษาความมั่นคงผลประโยชน์ของชาติทางทะเล การพัฒนาประเทศด้านความมั่นคงการช่วยเหลือประชาชนการพิทักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ แผนตำบลความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนแล้วก็การสุดท้ายการแก้ไขปัญหาความมั่นคงเฉพาะกรณีนะครับ เรามาดู แนวทาง ที่3นะครับ ทางที่3การพัฒนาศักยภาพของประเทศให้พร้อมกับภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงก็คือ ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพนะ ระดับขีดความสามารถของกองทัพ และหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งในระบบประเทศให้มีความพร้อมการป้องกัน รักษาอธิปไตย ของประเทศโดย แผนย่อยด้านนี้เนี่ยรองรับประเด็นภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงใน3ประเด็นนะครับก็คือการพัฒนาระบบงานข่าวสารข่าวกรองแบบบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพการพัฒนาและผนึกกำลังอำนาจแห่งชาติกองทัพหน่วยงานความมั่นคง รวมทั้งภาครัฐภาคประชาชนให้พร้อมป้องกันรักษาอธิปไตยของประเทศป้องเผชิญภัยคุกคามทุกรูปแบบทุกระดับ 3. มีการพัฒนาระบบการเตรียมความพร้อมแห่งชาติการบริหารจัดการภัยคุกคามที่มีประสิทธิภาพ มีแนวทางการพัฒนาที่สำคัญมี5แนวทางประกอบด้วยการพัฒนางานข่าวกรองการพัฒนาการเตรียมความพร้อมแห่งชาติการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านความมั่นคงการป้องกันอธิปไตยผลประโยชน์แห่งชาติและ 4 5 การเสริมสร้างสัมพันธภาพ ความร่วมมือทางทหารกับประเทศเพื่อนบ้านมิตรประเทศ มาดู ประเด็นที่4นะครับเกี่ยวกับเรื่องการบูรณาการความร่วมมือความมั่นคงกับอาเซียน แผนย่อยที่4นะครับ รวมทั้งองค์กร ภาครัฐและไม่ใช่ภาครัฐเพื่อ สร้างความสงบ สันติสุขความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติและโลกอย่างยั่งยืนตลอดถึงความสามารถป้องกันแก้ไขปัญหาอาจเกิดขึ้นด้วยแนวทางสันติอย่างยั่งยืน โดยมี2ประเด็นที่สำคัญก็คือ 1. การเสริมสร้างรักษาดุลยภาพสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ 2. การสร้างและธำรงไว้ซึ่งสันติภาพความมั่นคงของภูมิภาคโดยมี3แนวทางในการทำงานก็คือเสริมสร้างรักษาดุลยภาพสิ่งแวดล้อม 2. เสริมสร้างธำรงรักษาสันติภาพความมั่นคงของภูมิภาค 3. ความร่วมมือทางการพัฒนาประเทศ เพื่อภูมิภาครวมถึงองค์กรภาครัฐและมิใช่ภาครัฐ 5. แผนที่ 5 การพัฒนา องค์กรการบริหารการจัดการความมั่นคงแบบองค์รวมมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มี กลไกในการแก้ไขปัญหาตลอดจนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ที่เป็นรูปแบบโดยมีแนวคิดในการดำเนินการที่สำคัญในการปรับโครงสร้าง บทบาทอำนาจหน้าที่และระบบบริหารจัดการ ของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติโดยมี3ประเด็นที่สำคัญในการขับเคลื่อนก็คือการพัฒนากลไกให้พร้อมสำหรับการติดตามเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาความมั่นคงแบบองค์รวม 2 การบริหาร จัดการความมั่นคงให้เอื้อต่อการพัฒนาประเทศในมิติอื่นๆ 3 การพัฒนากลไก และองค์กรขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงสำหรับ แนวทางที่สำคัญนั้นก็มีอยู่3แนวทาง 1. บูรณาการกลไก การบริหารการความมั่นคง 2. บูรณาการข้อมูลความมั่นคง 3. ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะครับ เรามาดู ส่วนที่สองนะ ก่อนไปดูส่วนที่สองเราไปดูกลศึกของเราซินะ กลศึกของเรา มันมียุทธศาสตร์ชาติด้านเดียวนะ ในประเด็นที่หนึ่งเนี่ย ก็คือด้านความมั่นคง กลศึกที่สองนะครับ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประเด็นความมั่นคงนะครับ เป้าหมายระดับประเด็นความมั่นคง ประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติทุกระดับเพิ่มขึ้นดัชนีสันติภาพโลก มีค่าเป้าหมายคะแนนตามการใดนะ ก ไม่เกิน 1.99 ขไม่เกิน 1.93 คไม่เกิน 1.89 คไม่เกิน 1.73 ง ไม่เกิน 1.57 พอเรามา ดู ค่าเป้าหมายแล้ว ในระดับประเด็น ค่าเป้าหมายนะ สันติภาพนะ คำว่าสันติภาพ สันติภาพค่าเป้าหมาย น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ น้อย มาก ถ้ามากนี่ ไม่ดี อันนี้ดีนะยิ่งน้อยยิ่งดี นะ เพราะฉะนั้น เราก็มาดูกันเลยนะเพราะว่า นานๆทีจะได้มาดูในส่วนเกี่ยวกับ เรื่องของความมั่นคงนะครับ มันเป็นข้อสอบวิเคราะห์นี่น่าสนใจน่าสนใจ เพราะว่า ในส่วนของ สันติภาพโลกนะ เรามาดู ว่า ประเด็นภายใต้ ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นความมั่นคงนี้มีค่าเป้าหมายอย่างไรนะครับ เรามาดูก่อนว่า มีเป้าหมายให้ประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติทุกระดับเพิ่มขึ้นและประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขดีนะ มีความสุขดีขึ้นนะ โดยการดำเนินการที่สำคัญของวิทยาศาสตร์ด้านความมั่นคงก็คือต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพและหน่วยงานด้านความมั่นคงให้มีความพร้อมรองรับกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงแบบต่างๆอย่างครอบคลุมรวดเร็วทัดเทียมกับระดับสากลนะครับพยายามทัดเทียมระดับสากลให้บรรลุในแต่ละห้วงเวลาโดย ห้วงเวลาที่2จะเน้นการดำเนินการปัญหาเก่าหมดไปปัญหาใหม่ไม่เกิดนะ เพื่อต่อการพัฒนาประเทศยิ่งขึ้น เพื่อเป็นฐานในการนำไปสู่ เป้าหมายใน ช่วงปี 71 ถึงปี 75 ที่กำหนดว่าประเทศชาติพัฒนา ปวงประชาร่วมผลักดันจนกระทั่งบรรลุเป้าหมายสุดท้ายในห้วงปี 76 ถึง 80 ที่ว่า ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข นะเพราะสาม keyword นี้ สำคัญนะครับบางทีเขาอาจจะ ไปถามเป็นกลศึกเราได้นะเป็นกลศึกเราได้ นะผมเอาตัวเลขมาถามท่าน เป้าหมาย เป้าหมายระดับประเด็นอีกนะครับ เป้าหมายระดับประเด็นมี2เป้าหมายนะเป้าหมายแรกประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติ และทุกระดับเพิ่มขึ้นนะครับมีตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดสันติภาพโลกมีคะแนนเป็นยังไงปี 70 ไม่เกิน 1.89 ปี 75 ไม่เกิน 1.73 ปี 80 ไม่เกิน 1.57 นะครับ ที่เป้าหมายที่2นะครับประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข ดีขึ้นนะดัชนีชี้วัดความสุขโลกอันดับโลกไม่เกิน 30 ไม่เกิน 20 ไม่เกิน 20 นะครับ ตัวชี้วัดทั้งสองนี่ มันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราต้องรู้นะ เรามีความสุขอยู่ในระดับโลกเป็นไงตอนนี้นะครับ ในช่วงนี้ไม่เกินลำดับที่ 30 มาเที่ยวเมืองไทยนะครับมีความสุขนะครับ นะ เรามาดูกลศึกสินะครับ เรามาดูกลศึก อันนี้ก็ มาไปนะครับ